สวัสดีเช้าวันที่สามที่เบรเมนนะคะ ประเทศเยอรมนีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะสิริก็จะพาทุกคนเดินชมเมืองค่ะ ที่นี่สวยมากเป็นเมืองเก่านะคะเพื่อนๆ ถ้าใครแวะมาเที่ยวเยอรมันก็แนะนำเมืองนี้นะคะ ก็คือเป็นเมืองทางผ่านนะคะ ที่สิริจะต้องกลับประเทศสวีเดนค่ะทุกคนก่อนที่จะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่วันนี้นะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทัวร์เบรเมนนะคะ สวยมากเมืองนี้เป็นเมืองเก่านะคะ เป็นเมืองที่แบบมีเสน่ห์นะคะ มีเอกลักษณ์ มาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆ
สิริโชคดีมากเลยนะคะ สิริมาพักที่โรงแรมเรดิสันบลูค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้ก็อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะทุกคน แล้วก็แหล่งไฮไลท์ไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองนี้นะคะ ก็อยู่ด้านหลังโรงแรมนี้เลย ก็คือเดินออกมาจากโรงแรมเราก็เจอที่เที่ยวเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเออ มันไม่ได้ตั้งใจนะที่ว่าเราจะพักโรงแรมนี้ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลของเมืองนี้เลยนะคะทุกคน แล้วพอเดินออกมาก็จะเจอแบบสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของที่นี่นะคะ เป็นจุดไฮไลท์แลนด์มาร์คของเมืองนี้เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะทุกคน ก็มี ตลาดด้วยนะคะ ก็จะมีร้านขายดอกไม้ ขายเบเกอรี่นะคะ แล้วก็ ขายผักแล้วก็ผลไม้นะคะ
ช่วงหน้าร้อนผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็จะเยอะมากค่ะเพื่อนๆ มีทั้งบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ นี่เยอะแยะมากมายเลย น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น center ของเขานะคะ ตึกที่นี่แบบว่าเก่าสวยงาม มีโบสถ์ มี ตึกต่างๆนะคะ เราไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แต่ว่า มาตรงนี้ก็คือแบบว่าสวยเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นตรอกเป็นซอยที่แบบขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ มันชื่อว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะ เราก็จะดูแมปของเมืองแล้วเราก็เดินตามมาที่นี่ค่ะทุกคน เขาจะมีเอ่อที่นี่เขาดีนะคะ เขามี City Map ให้เราดูด้วยนะคะขอสามารถขอได้ที่โรงแรมที่เราพักค่ะทุกคน เขาก็จะแบบว่า เออ มีจุดไฮไลท์ไฮไลท์สำคัญสำคัญนะคะ
คือเมืองนี้นะคะที่ถ่ายรูปเยอะมากค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีคาเฟ่ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ และตรงนี้ก็มีคาเฟ่สวีเดนด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบขายขนมสไตล์สวีเดนค่ะทุกคน แล้วก็เข้ามาเดินเล่นในตรอกนะคะ คือร้านอาหารเยอะแยะค่ะ ที่ถ่ายรูปเยอะ ใครผ่านมาเมืองนี้ต้องแวะมานะคะทุกคน ช่วงที่สิริไปเที่ยวนะคะ จะอยู่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมค่ะเพื่อนๆ ก็คือช่วงนี้อากาศดีมากนะคะ ร้อนมีแดดนะคะ ก็ครีมกันแดดอย่าให้ขาดค่ะทุกคน ก็คลิปวันนี้นะคะสิริจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ ได้เวลาที่จะต้องเดินทางออกจากเมืองนี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ต่อค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีตำนานนะคะ มีคนขโมยไก่ไปนะคะ